อ่านี่ครับวันนี้นั่งอยู่ในเต็นท์หน้าสวนเหมือนเดิมครับโอ้โหนี่ครับบรรยากาศดีมากสวนสมุยจุดชมวิวสูงบ้านสระเกศครับวันนี้ วันนี้ไปนี่ไปไปทำประโยชน์ ไปทำประโยชน์ให้กับไปนี่ ทำให้กับเทศบาลนคร KohSamui บ้านเกิดครับโอ้นี่ครับไปเสียภาษีครับไปเสียภาษีมาเนี่ยโอ้เจ๋วเลยเนี่ยไปเสียภาษีไปเสียรับเงินนะโอ้ เสียภาษีมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้ฝ่ายจัดเก็บรายได้ครับที่เทศบาลนคร KohSamui นี่โอ้นี่ครับเสียโอ้ภาคภูมิใจเยี่ยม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 นี่มีความภาคภูมิใจเนี่ยนี่เสียภาษีนะ หย่อนกว่าสองหมื่นนิดหน่อยครับโอ้นี่ครับนี่ครับโอ้ นะอ่าโอ้เจ๋วว่านี่นี่แบบแสดงรายการครับเนี่ยนี่ นี่ที่เขาให้เรียกไปไปเสียภาษีนะครับนะนะเสียภาษีถ้าเกิดเกินวันที่เกินวันที่นี่เกินวันที่เกินเดือนวันที่หนึ่งมกราคมนี่เขาก็เขาก็ปรับแล้วครับนะอ๋อต้องไปเสียก่อนนะครับนะโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยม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 โอ้เจ๋วว่านี่นี่ครับมีหลายแปลงครับนะ นะ ที่ดินสิบเจ็ดเจ็ดแปลงแล้วก็สิ่งก่อก่อสร้างสอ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 งหลังหนึ่งอันนี้หลังนี้หลังหลังโน้นหลังหนึ่งโอ้โดนไปหลายหลายตังค์เลยนะโดนไปหลายตังค์ครับนะแล้วก็ที่ดินก็เป็นแปลงเกษตรครับนะนะแต่ก็โดนโดนเยอะเหมือนกันนะก็ช่วยช่วยละช่วยรัฐบาลครับนะช่วยรัฐบาลโอ้นี่นะได้ทำประโยชน์นะ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือรัฐบาลบ้างนะเทศบาลนคร KohSamui ครับโอ้เยี่ยมเลยนี่นี่ โอ้บรรยากาศดีมากนี่ เออน่าภาคภูมิใจครับภาคภูมิใจนะได้เสียภาษีนะเสียภาษีให้กับ ให้กับให้กับเทศบาลครับโอ้ดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นะอ่าถ้าเรามีที่ดินเราก็ต้องไปเสียภาษีนะมีสิ่งปลูกสร้างก็ต้องไปเสียภาษีนะเสียไปเสียตรงนะครับถ้าเสียเสียเสียไม่ตรงนะครับถูกปรับนะนะโอเคครับนะนะนี่วันนี้วันวันสุดท้ายนะวัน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 ศุกร์ครับนะเสาร์อาทิตย์ก็ช่วยหยุดไงต้องไปเสียก่อนเลยครับเนี่ยโอ้เยี่ยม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 นะโอเคนะยังไงก็มาเที่ยวKohSamuiกันได้ นั่นมีอีกหลังนะปิดใช้งานอยู่นะมีที่มีมีสามหลังอันนี้ก็มีบ้านเลขที่มีอะไรเรียบร้อยนะถ้าใครสนใจมาเช่าก็มาเช่าได้นะนะก็ต้องถ้ามีคนมาเช่าต้องไปเสียภาษีนะโอ้เยี่ยมเลยนะโอเคนะนะยังไงก็มาเที่ยวชมมาผ่านมาก็มาเที่ยวKohSamuiได้ครับนะบรรยากาศดีมากครับนะนะช่วงนี้ฝนฝนตกช่วงกลางคืนนะเช้าเช้าขึ้นมาในชุ่มฉ่ำเลยอากาศดีมากนะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนะสวยแน่แน่ เสียภาษีไปเรียบร้อยครับโอ้ เยี่ยมมากนะ นะโอ้ยิ้มเลยยิ้มเลยไปเสียภาษีนี่ยิ้มมาเลยภาคภูมิใจครับนะไปเสียภาษีให้กับกับให้กับบ้านเกิดครับโอ้เยี่ยมมากนะโอ้ยกเนื้อตัวเองหน่อยโอ้เยี่ยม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 อ่าเยี่ยมเยี่ยมนะอ่ายายก็แวะมาเที่ยวชมได้นะเที่ยวKohSamuiได้นะนะKohSamuiพัฒนาไปเยอะครับนะมีฟุตบาทมีอะไรมีถนนหนทางสะดวกสบายนะมาเที่ยวชมกันดูนะโอเคครับเยี่ยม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 นะ นะเสาไฟฟ้าก็ปักใหม่ครับเพิ่มปักใหม่เนี่ยเสาไฟฟ้านะปักใหม่ทั่ว KohSamui นะครับนะเยี่ยมมากๆนะโอเคนะKohSamuiพัฒนาไปเยอะครับนะเยี่ยมมากนะพัฒนากันอยู่ตลอดเวลาครับนะเยี่ยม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 นะ นะ อ่ะ อ่า นี่ครับนี่นี่ครับนี่อ๋อโอเคครับนะอ่าแค่นี้นะวันนี้นะอ่าโอเค จะไปลุยในสวนกันต่อครับโอเคครับนะ นะ